ให้เราถอดมงกุฎของเราวางลง แล้วก้มกราบศิโรราบต่อหน้าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราละลายกับความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเจ้า เราอยากเป็นเหมือนเม็ดมะขามนั้น ที่ถูกบดขยี้จนเปื่อยยุ่ย จนถึงขั้นที่เรารู้ว่าตัวตนของเรานั้นไม่มีคุณค่าอะไรเลย ถ้าปราศจากพระเจ้า และเราขอตายต่อตัวเอง เราขอเปื่อย เราขอเป็นเม็ดมะขามนั้นที่เปื่อยเน่า เพื่อที่จะให้พระองค์ผู้ทรงอยู่ในเราที่มีคุณค่าที่สุดนั้น ได้โผล่ออกมาสร้างชีวิตใหม่ให้กับเรา เป็นชีวิตใหม่ที่ครบบริบูรณ์ เป็นชีวิตที่นิรันดร์ในสวรรค์ เราขอเป็นเม็ดมะขามนั้นที่ยอมเปื่อยเน่า เราขอแตกสลาย เราขอเป็นเม็ดมะขามที่เปื่อยเน่าที่แตกสลาย และเราขอพระองค์ที่อยู่ในเรานั้นคือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ สร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ คือชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ชีวิตที่เดินกับพระเยซูคริสต์ ชีวิตที่ถวายเกียรติพระเยซูคริสต์ พระเจ้า เราขอเอาวิญญาณของเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณของเรา และให้เรานั้นนมัสการพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราขอเอาจิตวิญญาณของเราที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ นมัสการพระเยซูผู้ทรงอยู่บนสวรรค์ นมัสการพระบิดายาเวห์ผู้ทรงอยู่บนสวรรค์ ขอพระองค์นำจิตวิญญาณเราขึ้นไปหาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้าของเราเป็นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นพระวิญญาณ เพราะฉะนั้นผู้ที่นมัสการที่ถูกต้องแท้จริงจะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณของเขา ผ่านนามของพระเยซู พระเยซูเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีใครที่จะไปหาพระบิดาในสวรรค์ได้ นอกจากจะมาทางพระเยซู